สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านครับคลิปนี้นะครับก็มาแนะนำนะครับวิธีการแก้ไข รถที่นะครับใช้กรองเปลือยหรือว่ากรองแห้งนะครับแล้วช่วงนี้เป็นฤดูฝนนะครับเป็นหน้าฝนนะครับมักจะมีปัญหาน้ำเข้ากรองอากาศนะครับเพราะว่ากรองเปลือยนะครับมันก็เป็นกรอง หัวกลมๆนะครับที่เอามาสวมเข้ากับปากคาบูหรือว่าปากลิ้นเร่งเลยนะครับตรงนี้นะครับเวลาที่ฝนตกนะครับ น้ำมันจะไหลเข้ามาที่กรองอากาศพอน้ำไหลเข้ามาที่กรองอากาศแล้ว ทีนี้นะครับน้ำตัวนี้มันก็จะเข้าไปภายในตัวเครื่องเข้าไปภายในห้องเผาไหม้ห้องหัวลูกสูบนะครับพอน้ำเข้าไปแล้วผลที่จะตามมานะครับนั่นก็คือเครื่องยนต์วูบดับสตาร์ทไม่ติด หรือถ้า หนักๆไปกว่านั้นนะครับ หนักๆไปกว่านั้นถ้าน้ำเข้าเครื่องเพื่อนๆรู้ไหมว่า รถของเรานะครับจะมีผลเสียอย่างไร ถ้าทุกท่านคิดยังไม่ออกนะครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าผมเคยเจออยู่หนึ่งเคสนะครับรถ ดูดสดนะครับคำว่ารถดูดสดก็คือไม่ใส่กรองเลยเปลือยกรองเลย นะครับดูดอากาศผ่านลิ้นเร่งเข้าไปเลยนะครับแล้วทีนี้ไปขับลุยฝนแค่คืนเดียว นะครับไปขับลุยฝนแค่คืนเดียวรถไม่ดับนะ วันต่อมานะครับรถสตาร์ทไม่ติดนะครับมีอาการควันไหล นะครับมีอาการควันไหลทีนี้ผมก็เลยได้ทำการผ่าถอดชุดบนออกมานะครับผลปรากฏว่าปลอกก็ไม่ลายปลอกดี แหวนดีปากแหวนชิดดีนะครับเพราะว่ารถตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชัน4นะครับของ Honda Wave นะครับเป็นรถใหม่ๆเลยนะครับแต่ทีนี้ทำไมมันควันล่ะนะครับพอมาสังเกตดูดีๆนะครับปลอกสูบมันจะเป็นคลื่นลูกระนาดเพราะว่า เวลาที่น้ำมันเข้าไปภายในตัวเครื่องน้ำมันเย็นนะครับน้ำที่มันเย็น นะครับน้ำที่มันเย็นมันไปโดนปลอกสูบปลอกสูบบางส่วนหดตัวปลอกสูบบางส่วนยังคงขยายตัวอยู่มันก็เลยกลายเป็นแบบว่าเนี่ยเป็นคลื่นลูกระนาดเหมือนนิ้วมือผมเนี่ยนะครับเป็นคลื่นลูกระนาดเวลาที่แหวนมันเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนี่ยนะครับมันกวาดน้ำมันเครื่องออกมาไม่หมดทั้งที่แหวนปากแหวนชิดดีนะครับเพราะว่าน้ำมันมันจะไปฝังอยู่ตาม ร่องที่มันเป็นรูปไข่นะครับที่มันเป็นลูกระนาดนะครับด้วยความเร็วของการเคลื่อนที่มันไม่สามารถ กวาดน้ำมันเครื่องออกมาได้หมดนะครับมันก็เลยเกิดเป็นอาการควันไหลดังนั้นเรามาดูวิธีการแก้ไขง่ายๆเบื้องต้นนะครับ กรองแห้งหรือว่ากรองเปลือยที่ทุกท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของกรองแห้งหรือว่ากรองเปลือยนะครับเวลาที่ฝนตกเนี่ยนะครับแน่นอนถ้าเราไม่ป้องกันนะครับน้ำจะเข้าไปภายในตัวกรองอากาศอย่างแน่นอนนะครับทีนี้วิธีการแก้ไขณตรงจุดนี้แก้ไขได้ไม่ยากนะครับทุกท่านนะเพียงแค่เรามีขวดน้ำอัดลม1ขวดนะครับไม่ต้องลงทุนอะไรเลยขวดน้ำอัดลม1ขวดนะครับตัดมาแล้วก็สวมเข้ามาแบบนี้ นะครับตัดมาแล้วก็สวมเข้ามาพอเราสวมเข้ามาปั๊บใช่ไหมตรงนี้นะครับเราก็เอา เราก็เอา ไฟลนนะครับเอาไฟลนเนี่ยไฟลนมันก็จะหดตัวเข้ามาแบบนี้นะครับพอไฟลนปั๊บมันหดตัวเข้ามาลักษณะแบบนี้นะครับแน่นอนมันไม่หลุดแล้วล่ะนะครับแต่มันก็จะเคลื่อนที่ได้เห็นไหม นะครับมันก็จะเคลื่อนที่ได้นะครับแต่ว่า ถ้าเราไม่อยากให้เคลื่อนที่เราก็กาวหยอดนะครับจะเป็น ปืนกาวยิงก็ได้หรือว่ากาวร้อนกาวอะไรก็ได้หยอดเข้าไปเพื่อไม่ให้มันเคลื่อนที่นะครับทุกท่านทีนี้พอเราสวมเข้าไปแล้วนะครับเราก็ปาดช่องเจาะช่องแบบนี้นะครับเจาะช่องแบบนี้เพื่อให้อากาศเข้าไปได้นะครับเพื่อให้อากาศเข้าไปได้นะครับทีนี้นะครับถ้าเป็นกรองตั้ง แน่นอนครับเราหันเรา ถ้าเป็นกรองตั้งใช่ไหมเนี่ย ด้านหน้ารถอยู่ฝั่งนี้นะครับลมที่มาปะทะนะครับน้ำที่มาปะทะนะครับมันมาถึงตรงนี้ เนี่ย นะครับมันก็จะออกด้านข้างไปนะครับ ส่วนด้านบนเราก็เปิดเผยขึ้นไปไว้สักนิดนึงนะครับน้ำที่ลงมานะครับมันจะได้ไหลผ่านไปนะครับทุกท่านนะพยายามป้องกันให้น้ำเข้าไปได้น้อยที่สุดนะครับถ้าเป็นกองนอนจบเลยนะครับถ้าเป็นกองแนวนอนนะครับน้ำไหลลงด้านล่างเนี่ยนะครับจบเลยนะครับไม่มีโอกาสที่น้ำจะเข้าไปภายในตัวกรองอากาศเลยนะครับทุกท่านดังนั้นก็ไปทำการแก้ไขแบบนี้นะครับถ้าเราแก้ไขได้เราก็ไม่ต้องไปลงทุนเราไม่ต้องไปเสียตังค์อะไรสักบาทนะครับป้องกัน หลายๆอย่างนะครับป้องกันหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นน้ำนะครับฝุ่นก็ป้องกันได้ดีในส่วนหนึ่งนะครับ มันก็ต้องป้องกันฝุ่นได้อยู่แล้วนะครับป้องกันโคลน นะครับป้องกันโคลนตมได้ด้วยป้องกันน้ำได้ด้วยนะครับและรถบางคันใส่กรองเปลือยแล้วมีอาการเร่งวูบเร่งไม่ขึ้นเพราะว่าอากาศมันเข้าเยอะแก้ไขแบบนี้นะครับปาดช่องเล็กช่องใหญ่เนี่ยนะครับสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องอากาศเข้าเยอะส่วนผสมบางได้เช่นเดียวกันนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้อธิบายเพียงเท่านี้นะครับสวัสดี FC ทุกท่านครับ